สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีคลาสดีจิ๋ว มาแนะนำนะครับ เป็นคลาสดีจิ๋วที่สามารถต่อใช้งานได้ทั้งระบบ สเตอริโอนะครับ หรือว่าระบบ 2.0 นะครับ แล้วก็ยังสามารถ ต่อใช้งานในระบบ mono mode หรือว่าระบบ 1.0 ได้ด้วยนะครับ ซึ่งทางผู้ผลิต แจ้งมาว่า คลาสดีจิ๋วตัวนี้นะครับ สามารถทำกำลังขับ ได้ที่ 160 วัตต์ ต่อ channel เลยนะครับ ในระบบสเตอริโอนะครับ แล้วก็สามารถทำกำลังขับได้สูงถึง 220 วัตต์ ที่ 3 โอห์มนะครับ ในระบบ mono mode นะครับ ครับ เราก็มาดู ส่วนประกอบต่างๆของวงจรกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีบลูทูธในตัวนะครับ เราต้องต่อบลูทูธเพิ่มนะครับแล้วก็จะไม่มีตัวโทนปรับทุ้มแหลมมาให้เราด้วยนะครับ แต่ก็เป็นข้อดีนะครับ เราจะสามารถ เลือกวงจร tone control นะฮะหรือว่าวงจร preamp ของเรา ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าเราชอบ โทนเสียงประมาณไหนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมี จุดต่อสัญญาณ Input นะครับ เป็นแบบ RCA นะครับ เป็น Channel ซ้ายแล้วก็ Channel ขวานะครับ แล้วก็สามารถ ต่อเป็น connector ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ จะมี volume นะครับ เพิ่ม ลดเสียงให้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น LED แสดงสถานะการทำงานของวงจรมาให้นะครับ ในจุดนี้นะครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็นจุดสำหรับต่อสวิตช์ mute นะฮะ แล้วก็เป็น standby นะครับ สำหรับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถ เซต อัตราการขยายของวงจรได้นะครับ โดยการ เลือก jumper ตรงนี้นะครับ จะสามารถปรับได้ตั้งแต่ 23.6 เดซิเบลนะฮะ จนถึง 35.6 เดซิเบลเลยนะครับ สำหรับจุดเชื่อมต่อนะฮะด้านหลังก็จะมี เป็นจุดเชื่อมต่อลำโพง ซ้ายนะฮะ จุดต่อลำโพงขวานะครับ แล้วก็ มี จุด เชื่อมต่อไฟเลี้ยงวงจรนะครับ สำหรับตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ตั้งแต่ 14 โวลต์นะฮะ ไปจนถึง 36 โวลต์เลยทีเดียวนะครับ สำหรับด้านล่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมี จุด jumper นะครับ อยู่ 4 จุดนะฮะ เอาไว้สำหรับ เวลาที่เราจะต่อเป็น mono mode นะครับ เราก็มา ทำการบัดกรีจัมป์แต่ละจุดนะครับ ให้ถึงกันนะครับ มีทั้งหมด 4 จุดนะครับ ครับผมก็มาดูการทดสอบกำลังขับนะครับในโหมดสเตอริโอนะครับ ก็ผมจะต่อกับ supply 12 โวลต์นะฮะ แล้วก็ต่อผ่าน step up นะครับ ตัวนี้ผมปรับไฟไว้ที่ 33 โวลต์นะครับ แล้วก็จะใช้ วงจรบลูทูธนะครับ ในการจ่ายสัญญาณ sine wave นะฮะ 1K นะครับ ให้กับวงจรนะครับ แล้วก็ผมจะต่ออยู่กับโหลดนะฮะ โหลดตัวนี้นะครับ โหลดผมต่ออยู่ที่ 4 โอห์มนะครับ ตอนนี้ผม เปิดวงจรแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าพัดลมมันยังไม่หมุนนะครับ ก็คือ พัดลมตัวนี้นะครับ มันจะทำงานตามอุณหภูมินะครับ เมื่ออุณหภูมิมันถึง ในจุดความร้อนของมันนะฮะ แล้วมันก็จะทำงานเองนะครับ ครับ แล้วก็ มาดูกันเลยนะครับว่า มันจะทำกำลังขับได้ที่กี่วัตต์นะครับ เริ่มคลิปแล้วนะครับ ที่ ประมาณ 22 โวลต์นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะ22 โวลต์นะครับ ที่ 4 โอห์มนะครับ ความถี่ 1K นะครับ ครับ ก็มาดูกันนะครับว่า จะได้กี่วัตต์นะครับ 22 นะครับ คูณ 22 หารด้วยโหลด 4 โอห์มนะครับ ก็ได้กำลังขับที่ประมาณ 120 วัตต์นะครับ ที่ 4 โอห์มนะครับ ใช้ไฟเลี้ยง 33 โวลต์ DC นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราไปดูใน ส่วนของ Mono Mode นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ ได้ต่อเป็นระบบ Mono Mode นะครับ ก็ เซต jumper ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ต่ออยู่กับโหลดที่ 3 โอห์มนะครับ ไฟเลี้ยง 33 โวลต์เท่าเดิมนะครับ ก็มาดูกันว่า จะได้ที่กี่โวลต์นะครับ สีฟ้าเป็นสัญญาณ Input นะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ 22 โวลต์นะฮะ เพราะว่า เหมือน สัญญาณ Input มันจะเพี้ยนก่อนนะครับ ก็เลยทำให้ สัญญาณ ที่ Output มันเพี้ยนตามไปด้วยนะครับ ก็ อาจจะต้องหา preamp นะฮะ หรือ Tone Control นะที่จ่ายสัญญาณได้แรงกว่านี้นะฮะ มาต่อ ใช้งานนะครับ นะฮะ ก็สมมุติว่า ถ้าได้ที่ 22 โวลต์นะครับ 22 คูณ 22 นะครับ หารด้วยโหลด 3 โอห์ม ก็จะอยู่ที่ประมาณ 160 วัตต์นะครับ 160 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ ก็ ผมว่าถ้าสัญญาณ Input มันไม่เพี้ยนก่อนก็น่าจะไปได้เยอะกว่านี้อยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ